สวัสดีจ้าพี่น้อง นี่เราก็จะกินนี่นะคะ ลาบไข่ไส่เห็ดหอมนะคะ บริไทยอันไตเติ้ลให้เบิ่งตอนแรกฟ้าวนะคะเพราะว่าเดี๋ยวสิบ่ทันไปโรงเรียนอาบน้ำแล้วแล้วแต่งตัวแล้วแล้วบ่ทันได้ทาแป้งยังบ่ได้เฮ็ดหยังอยู่นะคะมากินข้าวอัดคลิปก่อนเนาะค่ะวันนี้สายแล้วนะคะ ไปโรงเรียนสายเพราะว่ามื้อนี้บ่ได้เล่นยิมนี่หน่อยบ่เข้ายิมนะคะวันพฤหัส สิไปโรงเรียนเลยนะคะ ลาบไข่โอ้ฮ้อนแท้วะ อืมอืมอืม อืมอืม ลาบไข่ไส่เห็ดหอมนะคะ อืม อืม หอมเบิ่ง ลูกโดด ลูกโดดก็คือพริกเพียวๆนะคะพริกสด พี่น้องถามคำว่าลูกโดดคืออะไรคะว่าซั่นโอ้ย ข้อยก็ตอบบ่ถูกเนาะ ลูกโดดก็คือพริกค่ะ <laughs> นี่น่าก็ได้แล้วสิตอบว่าจังไดเนาะ กินพร้อมกัน เลยบอกพ่อใหญ่ว่า เดี๋ยวขอถ่ายคลิปก่อนเด้อแป๊บนึงมองกินกาแฟเพิ่น เมนูเนี่ย ไม่น่าก็จะเอ่ยว่าไหนว่าเมนู ช่วงนี้ก็ย้ำอีกคนนะคะหลายคนจะบ่เข้าใจ ไม่ได้กิน ไม่ได้กินเจไม่ได้กินมังสวิรัติแต่ว่าไม่กินเนื้อสัตว์แต่ว่ายังกินไข่อยู่นะคะ นี่ว่าไว้สองมื้อ มื้อวานกับมื้อนี้ บ่ายเนี่ย มื้อวานพอเริ่มกินยามเช้า กินยามแลง ดึกมาได้ข้าวดี มื้อนี้ตื่นเช้ามาแห้งได้ข้าวดีค่ะ มีหน่อยก็ได้สิต่ออีกนะคะ ก็ยังจะกินไม่เจไม่มังสวิรัติต่อไปอีกอยู่นะคะ แม่น้อยขอไว้ในสิ่งที่แม่น้อยต้องการจะเฮ็ดแล้วมันได้มันสั่นไปมันก็เลยมากินตามคำบอกเจ้าของว่าจะได้ในสิ่งที่ตัวเองรอคอยจะไม่กินเนื้อสัตว์สองวันอะไรบ่กล้าเว้าหลายย้อนเจ้าของเฮ็ดบ่ได้นะบ่กินเนื้อสัตว์แต่ก็บ่กินเจบ่กินมังสวิรัติแต่บ่เอิ้นบ่ฮู้จักเอิ้นหยังล่ะแต่ว่าบ่กินเนื้อสัตว์เท่านั้นล่ะแต่ขอกินไข่บัดได้สมใจไว้มาเฮ็ดมากินมันมื้อคืนก็กินเจมื้ออืมกินบ่กินเนื้อสัตว์มื้อแรกก็ได้ข้าวดีไหมได้ข้าวดีมาอีกเป็นของแถมมาตื่นเช้ามาได้ข้าวดีอีกมันข้าวดีวันนี้บ่หลวงพี่หลวงพี่ได้กลับมาสวีเดนแล้วนะคะจะสำหรับพี่น้องสมาชิกหลวงพี่พระอาจารย์จิตเอาพระอาจารย์วีรศักดิ์นะคะกลับมาแล้วนะจ๊ะเดินทางเย็นนี้เดินทางคืนนี้นะคะถึงสวีเดนตอนนี้ถึงสวีเดนมื้ออื่นยามเช้านะคะใครที่เป็นสมาใครที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาอยู่หรือว่ารอท่านกลับมาท่านกลับมาแล้วนะคะแต่ยังไม่รู้ว่าจะไม่อยู่วัดบัวลังแงคือเกาบอหรือจังใดบ่รู้แล้วต้องรอกลับมาถึงแล้วก็รอพระอาจารย์หัวหน้าคณะคนบอกคือจังไดไม่เนกอะบ่ถนัดคือสิเว้าภาษาพระเนาะแต่ว่าเพิ่นลงมาแล้วนะคะผู้เอิ้นก็เอิ้นเพิ่นพระอาจารย์พระอาจารย์ล่ะแต่ว่าแม่น้อยบ่ได้เอิ้นเพิ่นพระอาจารย์เพราะว่าเพิ่นเป็นพระพี่ชายบ่ได้เอิ้นเพิ่นหลวงพี่หลวงพี่นะคะแล้ววัดหลวงพี่นี่บ่เพิ่นเป็นบ้านบ้านแม่น้อยในตลาดบ้านเพิ่นอยู่นอกเขตตลาดห่างกันประมาณโลนึงแต่ว่าอยู่ในตัวอำเภอนำกันกับแม่น้อยแล้วก็พ่อแม่เพิ่นก็เป็นเสี่ยวกันกับแม่พ่อแม่แม่น้อยนะคะแล้วเพิ่นก็เป็นหมู่ฮักกันกับพี่ชายแม่น้อยพร้อมแล้วก็น้องสาวเพิ่นก็เป็นหมู่ฮักกันกับพี่สาวแม่น้อยอีกจังซี่นะลูกเป็นหมู่ต่อหมู่กันอีกแม่พ่อแม่ก็เป็นหมู่กันแล้วเพิ่นก็เห็นแม่น้อยมาแต่น้อยๆพุ่นนะคะเพิ่นบวชใหม่ๆกันบวชพี่ชายพี่แม่น้อยก็บวชบวชใหม่ๆตั้งแต่แม่น้อยยังเป็นเด็กน้อยประถมอยู่ ก็ได้เอาอาหารไปจังหันอยู่นะ เพราะหน้าบ้านอยู่หน้าวัดเนาะค่ะเพิ่นบวชอยู่ในวัดในตลาด บวชพร้อมกันสามองค์หมู่เพิ่น อายพี่น้องอายแม่น้อยก็สึก อีกสององค์บ่สึกบวชต่อจนทุกมื้อนี้เพิ่นก็เป็นเจ้าอาวาสกัน หลวงพี่องค์นี้เพิ่นก็เป็นเจ้าอาวาสนะคะอยู่เมืองไทยเพิ่นก็มาอยู่เมืองนอกหลายปีแล้ว อยู่มาหลายประเทศแล้วนะถ้าแม่น้อยจำบ่ผิด ก็เลยว่าเอิ้นว่าหลวงพี่นะคะ ว่าเราเท่ากับญาติเยอะ วันเป็นอ้ายแท้ๆก็ว่าได้นะ เพราะเห็นมาแต่น้อยแล้วก็คลุกคลีกันมา ครอบครัวสนิทกันพร้อมนะคะถ้ากับ พ่อเสี่ยวแม่เสี่ยวนะพ่อแม่ ก็บอกเพิ่นว่า เราจะหาโอกาสไปกราบเพิ่น บ่เคยไปเพิ่นมาหาเองอยู่บ้าน เห็นฝ้ายที่พ่อใหญ่ใส่บ่ในแขนเป็นฝ้ายที่เพิ่นมาหาอยู่บ้านแล้วเพิ่นใส่ให้กับมือด้วยนะ พ่อใหญ่ก็บ่เคยถอดจักเทื่อ ใส่ไว้ตลอด บ่ไปหาหลายจนนั้นให้โยมพามาหาน้องฮอดบ้าน ถามว่าอยู่ไกลกันบ่บ่ คนไทยนิมนต์มาเมืองที่แม่น้อยอยู่แม่น้อยก็บ่ไป แม่น้อยเป็นคนที่ว่า เฮ็ดบุญมันคือว่ามัน จั่งใดล่ะมันเวลาประสบกันแน่หยังแน่นำนะ หลายๆอย่าง น้องน้องนุ่งเอื้อยอ้ายเอื้อยน้องรุ่นน้องเขาอันนิมนต์มาเขาก็เชิญแม่ใหญ่ไปอยู่แต่ว่าแม่น้อยไปบ่ได้ หรือภารกิจ มันเหมือนมีแนววะ อยู่จั่งซี้ตลอดเวลาเวลาเพิ่นมาน่ะ เริ่มแรกก็จะรู้ว่าเป็นเพิ่น บ่รู้ว่าเป็นเพิ่นก็คือกัน หมู่แม่น้อยชื่อน้อยคือกันอยู่เมืองเดียวกันกับแม่น้อยเพิ่นอยาก นิมนต์พระมาขึ้นบ้านใหม่ บัดเพิ่นบ่รู้จักสินิมนต์พระเพิ่นก็เลยโทรให้หมู่เพิ่นก็เลยโทรมาถามแม่น้อย เลยว่าเอ้ามีเบอร์อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวสิ โทรไปให้ เบอร์นี้ได้มาแต่สมัยไปเฮ็ดกับข้าว งานวันเกิดรุ่นพี่คน บ้านเดียวกันแต่ว่าเพิ่นอยู่ห่างจากแม่น้อยไปแปดสิบกิโลอยู่สวีเดนนี่ห่างจากเมืองแม่น้อยอยู่นั่นไปแปดสิบกิโลเพิ่นจัดงานวันเกิดใหญ่ เพิ่นก็บ่ฮู้อีกแหละว่าเป็นแม่น้อยว่าเป็นน้องสาวที่ฮู้จักกันมาอยู่บ้านเดียวกันอยู่อำเภอเดียวกันเห็นกันมาแต่น้อย เพิ่นนั่นหาคนไปเฮ็ดกับข้าวเพิ่นก็ไปรู้จักกับอันน้องคนนึงเขาก็เลยว่ามาเอาแม่น้อยบัดนี้แม่น้อยก็ปฏิเสธบ่ไปเขาติดต่อแม่น้อยมาสามมื้อติดๆกัน บ่ไปแค่นั้นก็บ่ไป บาดน้องเขาว่า คนบ้านเดียวกันกับพี่นะว่าซั่นเอ้า เลยขอเบอร์โทรพอคุยกันโอ้ยหามึงเอ้ยมาอยู่นี่ก็บ่ฮู้ มีนั่นก็โทรไป เพิ่นรับสายบัด มีนั่นก็เลยว่าเอ้า ผู้ใดน้อนี่ อันแม่นหลวงพี่บ่ค่ะแม่นหลวงพ่อบ่น้อหลวงพ่อบ่น้อหลวงพี่บ่น้อจังได๋เอิ้นจังไดว่าซั่น เอิ้นใดก็ได้ครับเพิ่นว่าเอิ้นจังไดก็ได้ดอกโยมว่าซั่นเอาอันหนูว่าสิอั่น นิมนต์มาอันท่านวิเคนแน่ว่าซั่นหมู่เขาสิขึ้นบ้านใหม่เขาอันบ่ฮู้จักสินิมนต์เขาเลยให้หนูนิมนต์มาอันหลวงพี่อยู่อันหลวงพี่สิพ่อว่างบ่น้อ นิมนต์มาท่านวิเคนนี่ล่ะว่าซั่น หลวงพี่ว่าเดี๋ยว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 โยมอย่าฟ้าว เสียงเว้าแบบนี้คุ้นๆว่าซั่น ให้ถามแน่ว่าซั่น แม่นคนทางใดน้อว่าซั่น หลวงพี่แม่น้อยรับโทรศัพท์คนทางไหนน้อคนทางศรีสะเกษพุ่นล่ะค่ะเอ้าอำเภอใดน้อว่าซั่นอำเภอขุนหาญเอ้าเดี๋ยวเด้อเสียงจังซี่มันคุ้นแฮงเด้ว่าซั่นว่า แม่น้อยจำเพิ่นบ่ได้ ถามไปถามมาอ้าวปอบมึงเอ้ยว่าซั่นเพิ่นว่า บัดได้กับน้องสาวเจ้าของ ถามไปถามมาเอ้า จำหลวงพี่ได้บ่น้อแบบ หลวงพี่ได้เด้บ่จักหลวงพี่แล้วเด้อไป เขาจะมีหลายหลวงพี่ว่าซั่นดอกอยู่เมืองไทย เอ้าหลวงพี่อู๊ดซั่นเด้ว่าซั่นอ้าวฮ้องใส่กันมันคุยกัน สองชั่วโมง พอเพิ่นมาก็เลยไปหาเพิ่น นั่นล่ะเทื่อเดียวไปบ้านคนไทยที่ว่านิมนต์หลวงพี่มาล่ะเพิ่นมาก็เลยไป มาบ้านหลังอื่นก็บ่เคยไปจักเทื่อ จนเพิ่นอั่นหนหวยเพิ่นได้มาหาเองบัดนี้ แล้วเพิ่นก็ไปธุระเมืองไทย เพิ่นกลับมานะคะ เห็นบ่ล่ะโลกมันกลม บ่คิดว่าสิเจอก็เจอ โอ้ยผมพ่อใหญ่มื้อใดข้อยก็บ่ได้ตัดให้จักเทื่อ ค่าขาน เพิ่นถามมื้อเช้าว่า หลวงพี่ลบคืนมารอบนี้แม่นสิมายามฮอดวัดบ่ก็คือให้ไปหาอยู่บ้าน สิพยายามไปหาเด้อ แต่ว่าหลวงพี่พัก อั่น ได้พำนักอยู่วัดใดได้จำวัดใดก็บอกเด้อว่าซั่น คันบ่ไกลสิพยายามไปหา เจ้ามีบุญนั่นบุญนี่ก็บ่ค่อยไปนำเขาหั้นนะ แต่ว่าใส่ซองใส่อยู่เขาเอิ้นหยังใส่ซองอยู่แต่ว่าบ่ค่อยไป อืม แล้วคอจะรอจะกันประมาณ
Ja,
อ๋อ มันก็เป็นสิ่งที่ดีๆอยู่ ไม่ได้ห้อยว่าคันถ้าบ่กินเนื้อสัตว์เขาจะได้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตหลาย แต่มันเป็นไปบ่ได้มันความเคยชินที่เคยกิน นะ เราก็มีใจคิดแต่ว่าอ้าวบ่กินดอกบ่มีเนื้อสัตว์สิกินจั่งใดสิเป็นตาแซ่บบ่ สิกินเมนูหยังโอ๊ยบ่เอาอิหยังซี้ จนสุดท้าย นี่แหละ เพิ่งมาลองกินนะ ว่าไม่กินเนื้อสัตว์มันจะมีเมนูอะไรให้เรากินได้ไหม มันยังใช้ชีวิตของเขาปกติได้บ่ เพราะเขาเป็นคนมักกินปลาแดก แล้วก็โอเคอยู่ค่ะก็ พอกินไปแรกๆมันก็มีอคติอยู่มันก็บ่ค่อยแซ่บพอกินได้มื้อสองมื้อเออมันก็เริ่ม โอเคลิ้นเรามันเริ่มเปลี่ยนเนาะ รสสัมผัสของเรามันก็เริ่มเปลี่ยนไป แบบว่าใหม่ๆมันบ่คุ้นลิ้นเนาะพอโดนไปมันก็โอเคจังซี้ก็โอเคอยู่ ก็นี่แหละหนึ่งเรื่องเล่าเว้าให้น้องฟังนะคะว่ากินเพราะอะไรก็สิบ่เว้าต่อแล้วนะคะใน คลิปต่อไปก็สิบ่เว้าแล้วว่ากินเพราะหยังก็สิบอกแค่ว่ากินนี่กินนี่ก็จะคุยเรื่องอื่นไปนะคะ จะก็บอกว่า จะต่ออีกนะคะ ที่จริงกินสองวันวันนี้วันสุดท้ายจะต่อ มื้ออื่นก็จะกินนะคะ กินไม่กินเนื้อสัตว์แต่ว่ายังกินเครื่องดื่มอยู่อะไรได้นะจ๊ะไม่ได้ไม่ได้บอกว่าจะไม่ดื่มนะจ๊ะได้รักใจใจจ้าแล้วนะจุ๊บจุ๊บ